เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉัน นางฉัตรพิศุทธิ์ วิจารา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดบางใหญ่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และดิฉันได้ส่งผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยมค่ะ
คุณสมบัติเบื้องต้นเชิงประจักษ์ ประวัติการศึกษา ปริญญาเอกการบริหารการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ยี่สิบสอง ปี หนึ่ง เดือน เป็นผู้ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย มีผลการประเมินภายนอกรอบสี่ระดับดีขึ้นไปทุกมาตรฐาน การครองคนครองตน ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร รับผิดชอบต่องานและรับผิดชอบต่อผู้อื่น เคารพกฎหมาย เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา การครองงาน ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน มีความสามารถในหลายด้าน จนได้รับการแต่งตั้งหน้าที่พิเศษ ดังนี้ หนึ่ง ประธานเครือข่ายที่สาม ท่าเรือบางจาก สอง ประธานสวัสดิการครูบุคลากร ตำบลบางจาก สาม เป็นคณะกรรมการและคณะทำงานของเขตพื้นที่ สมรรถนะที่สำคัญ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการวางแผนการปฏิบัติงาน มีความสามารถในการปฏิบัติงาน และมีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผลการปฏิบัติงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองแปด ตัวชี้วัดที่สาม ผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม กลุ่มสาระ คือ กลุ่มสาระภาษาไทย บวก สิบเก้าจุดสองหนึ่ง กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ บวก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด และกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ บวก สองจุดหนึ่งศูนย์ ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ทุกระดับชั้นอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ห้า ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน แปด รางวัล ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง จำนวน สาม รางวัล องค์ประกอบที่ สอง ด้านนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความเป็นมาของนวัตกรรม เกิดจาก หนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดโอกาสให้ผู้เรียนที่มีข้อจำกัดในการศึกษาต่อ สอง สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า สาม ความเจริญทางด้านเทคโนโลยี ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก ครูขาดความรู้ความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าคิดนวัตกรรมการบริหาร รูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วย เอส พี ไอ ที ไอ เอ็ม จี Model เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง ตัวชี้วัดที่ สอง การออกแบบนวัตกรรม นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอนในการบริหารสถานศึกษาแบบ เอส พี ไอ ที ไอ เอ็ม จี Model ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีศรีบางใหญ่ ตัวชี้วัดที่ สาม การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ สี่ การมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหา ร่วมคิด ร่วมหาวิธี ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการตามแผนโครงการที่กำหนดไว้ ผู้ที่มีส่วนร่วมได้แก่ ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน ตัวชี้วัดที่ ห้า ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง สอง ครูมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและนำมาใช้สอน สาม ครูทำงานเป็นทีมช่วยเหลือกัน ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข สี่ ผู้บริหารครูและโรงเรียนได้รับรางวัลและได้รับการยอมรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ หก ประโยชน์ของนวัตกรรม หนึ่ง แก้ปัญหาเรื่องครูขาดความรู้ ความเข้าใจ ในการใช้สื่อเทคโนโลยีผ่านการอบรม สอง ผู้เรียนมีความรู้ใช้สื่อที่ทันสมัยในการค้นคว้า เป็นคนดี มีคุณธรรมช่วยเหลือสังคม สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเป้าหมาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนและห้องคอมพิวเตอร์คสทช.ในโรงเรียนอย่างคุ้มค่า สอง ใช้สถานที่ในโรงเรียน วัด แหล่งการเรียนรู้ในชุมชนเพื่อการพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ แปด การเรียนรู้ร่วมกันในการพัฒนานวัตกรรม ผู้บริหาร ครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ได้ร่วมกันพัฒนาผู้เรียนผ่านสื่อ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนานวัตกรรม สอง ใช้สื่อ ใช้ ไอ ซี ที ร่วมกันในการทำงาน และสร้างขวัญกำลังใจที่ดีให้กับผู้ร่วมงาน ตัวชี้วัดที่ เก้า ลักษณะของนวัตกรรม หนึ่ง เป็นนวัตกรรมที่ใช้ระบบการทำงานที่เป็นการทำงานที่เน้นพัฒนาครู พัฒนาผู้เรียน สอง เป็นนวัตกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม มีทีมเวิร์กที่ดีในโรงเรียน มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ สิบ การยอมรับนวัตกรรม หนึ่ง มีการเผยแพร่นวัตกรรมให้ผู้บริหารในเครือข่ายที่ สาม ท่าเรือบางจาก สอง การมาศึกษาดูงานของโรงเรียนต่างๆ ทั้งในและนอกเขตพื้นที่การศึกษา